TPU Channel เว้ยไม่ใช่ TPR Channel สิ วันนี้เราจะมาเล่น Tower Mystery กัน ไม่ใช่อ่านว่าอะไรทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าผมอ่านไม่ออก แต่อาจจะแหลกๆนะ โอ้ ผมเจอด่านที่ผมไม่ชอบด้วยอ่ะ โอ้โห โดดกากเอื้อ
อ่ะ
อื้อฮือตายอีกแล้ว
มิสเตอร์ตกเหมือนกันนะ
วันนี้เพื่อนผมไม่ได้อัดนะ เพื่อนผมมันช้ามาก ผมก็เลยมาอัดก่อนเลย
อุ๊ยเกือบได้แล้วว่า
แมป อ้อย ผมกากนะ ผมไม่ได้เก่ง ถ้าพวกคุณบอกว่าผมกากผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง
อากาศเก่งนิดหน่อย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก็ไม่ได้บอกว่าหนูเก่งสักหน่อย
เออ โอ้โห
อู้ตกอีกแล้ว
โหดมากเลยนะเนี่ย
แบบนี้โหดสุดๆเลย
โอ้โห ผมกากจริงๆ ผมจะเล่นสัก5 นาทีตาหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะนานเกินไป
เอ๊ะ หนูไปไม่เป็นนะชี
โดดดึง ดึง อาจจะแหลกๆนะ เพราะว่าผม อัดหน้าจอเหมือนเดิมอ่ะ อัดหน้าจอมันทำให้ผมแหลกมาก
เอื้อ หนูตกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหด่านที่ผมไม่ชอบมาแล้ว
มันต้องใช้ความเร็วด้วยนะชี
หยุด
ย่า
จริงๆนะผมไม่ได้อัดคลิปอะผมจะโหดกว่านี้นะ
โอ้ย
แต่นี่คือผมอายๆหน่อยนะ
โอ้ย ว้าวเลย
วุ้ยเกือบโดนแล้ว
วันนี้หนูจะรอดไหมเนี่ย
ดึง โดดขึ้นไป เอ้ย ทางนี้ดีกว่า
หนูจะรอดไหมทุกคน
มันก็เหมือนกันนี่หว่าดึง
มาดูกันว่าผมจะรอดกันไหมนะครับ
โก้โก้โก้แล้วครับ
เกือบไปแล้ว เกือบ
โอ้ ผมลืมกระโดดอะกดกระโดดไม่ติด
โนเฮสกา เอื้อหนูตายอีกแล้ว ทำไมมันต้องทรมานชีวิตอย่างนี้ ไม่นะ มันจะไปได้ไหม
ผมโดดไม่เก่งอะ อย่าว่าผมนะ
ไม่นะตกอีกแล้ว
อย่างนี้ต้องกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดแชร์ด้วย อุ้ยแหลก
โอ้ยหนูตกอีกแล้ว
โอ้ยตาย อื้อฮือ
วันนี้พวกเราจะรอดกันไหม
โอ้โห ผมขึ้นไม่ถึงจริงๆนะ พูดได้เลย ผมขึ้นไม่ถึงจริงๆ
เกือบแล้วอะเกือบแล้ว
ตอนนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้น แม่ผมนั้นนอนอยู่บ้านเยอะอ่ะ
ว้า ตกไหลเลยอ่ะ
อู้หู
เมื่อกี้เหมือนซูชิเลย ขาของหนูมันซูชิเลยทุกคน
โอ้ lag ถ้า lag ขอโทษด้วยนะ
ว้า
เพราะว่าผมไม่ได้มีแอปที่มันปรับให้มันลื่นได้อะ ถ้าผมใช้แอปในการอัดโอ้โห lag แน่นอนอะเพราะว่าผมเคยอัดลองอัดอันนั้นดูแล้วมัน lag ผมก็เลยไม่อัด ผมก็เลยลองมาอัดหน้าจอตัวเองแทนนะ ครับผม
เกือบตกไปแล้วคุณผู้ชม จึ๊บว้า โอ้ย
อีก1 นาทีเราก็จะต้องจากกันไปแล้วสินะ
ยัง
acting เกินไปไหมเนี่ย
ใช่
go ไป
จริงเกินไปแล้วนะ
เสียงน้องผมเบานะ เพราะว่าน้องผมชาร์จแบตอยู่ตรงนู้น แล้วก็เล่นไป
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ย <laughs>
go ไปเลย โดดมาแรกแล้วแล้วก็ตกตาย อื้อฮือ
ไม่นะฉันตกอีกแล้ว
ไปเลย part หน้าอยากให้ผมอัด อุ้ย เครียดจริงๆเลย part หน้าอยากให้ผมอัดอะไรคอมเมนต์บอกได้นะ
เมื่อกี้วิสาก็อาบได้นะ
เมื่อกี้วิสาไม่เอานะเมื่อกี้วิสา
เอาสิ
เมื่อกี้วิสาคนอัดเยอะแล้ว เดี๋ยว part หน้าผมอาจจะไปอัด ROV ไม่งั้นก็โหลดเกมอื่นมาอัดเล่นน่ะ นะคุณผู้ชม
อู้อู้เมื่อกี้รอด
เฮ้ยผมทะลุ เอ้าผมทะลุมาได้ไง โอ้โหลีกแล้ว โอ้โหติดบั๊กเลย อาจจะเงียบๆหน่อยนะ โอ้ตอนคืน โดดด่านใหม่ ด่านใหม่ วัด วิว
ตัวเอง
วิว ช่วงนี้ผมนั้นติดแบ็คพิงค์มากเลย ดูทั้งวัน
อ๋อ หนูตายอีกแล้วคุณผู้ชม
เลยไม่ค่อยได้อัด วันนี้มาอัดเร็วหน่อย เพราะว่าผมว่างไง
ตัวนี้อ่ะ
คลิปนี้ไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าแอปตัดก็เป็นเหมือนเดิมอะกดตัดไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
จริงๆผมอยากตัดมากเลยนะ
แต่แอปตัดน่าจะเอ๋ย
ดึง ดึง ไปเลยจึงจึง
โอ้
จึงจึง
ฉันตายอีกแล้วอ่ะทำไมมันมันอ่ะ
จึง โดด
ทำไมถึงโหดขนาดนี้แบบนี้ อีกขั้น
โอ้โห งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกดอย่างนี้ก๊อปคัชชาหรือเปล่าเนี่ย ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใน part หน้า บุยบุยบุยเจอกันวิ